ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้เดินทางไปเมืองอาจสะพอนเนาะ พอดีเห็นแม่ค้าชาวขายเพิ่นขายของตามแคมทางเส้นทาง ตอนนี้เราสิไปเมืองอาจสะพอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าแม่ค้าชาวขายทางอยู่เส้นทางเพิ่นขายหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
ปูแดง
มีหยังนะแมงดา ขายไหนได้แมงดาเนี่ย
3 ตัว 25
3 ตัว 25โอ้ขายแพงเด็ก3 ตัว 25
เสียเท่าไหร่บ่า 7 ตัว 50ไปเติมอีกตัวหนึ่งไป
เขาบังเงินก่อน
ได้
เฮ็ดหยังในไหนขายอันไหนเนี่ย
ราคา
มาฮะจักพัดไหนเนี่ย
20,000
20,000 ถูก
ตามมา 50
แก้นะแก้ใส่ถุงบ่
แข้งเจ้าบ่ซื้อบ่แม่งแข้งบ่
เออ
คือซอยนี่มะเขือหัน
15,000ก็ได้
นี่มะเขือนี่
รุ่นให้เจ้า15
ขอบใจครับ
เออให้ไปหน่อยได้อบ่า
อ้าว
ซื้อได้บ่ได้นะ3 ตัว 20ก็ได้หนึ่งดานะนี่10นี่
ฮะ
3 ตัว 20ไปเมื่อตำศพกินซอยนึกว่า
ขอบใจขอบใจ
กินหน่อยนึงแล้วก็เผ็ดเลย
บาปเลยเนาะ
กินเริ่มต่อไปเลยจ้า
กันเลยบอกต่อไปเนาะ
อ้าวบ่ให้พวกตาขาว
เพราะได้กินอยู่เฮ็ดกันนะ
ขาวตรงเช้านี่ต้องเก็บ
แค่นี้หน่อไม้เนาะ
ซอยนี่มะเขือเต็ม
มาผู้ชังอันนี้
เมาชง
เออ
นี่ 10,000นี่เมื่อตำศพ
ชื่อซอยนั่นมาเขียบสุกนะทง20,000
มะเขือได้นี่ปิดใหม่ๆนี่
ว่ามีกินอยู่เรือนปลูก
นี่มะเขือนี่ปิดใหม่ๆนี่
แม่แข้ง
มีอยู่เรือนน่ะกับพ่อเฒ่าปลูกว่าพี่ก็ได้
เออ
เพิ่นปลูกไว้อยู่ในนา
เออ
มียังนี่นกกดบ่
เออ
จะโตนี่ตัวเดียวขายโตนี่ไหน ตัว30แม่นยังใส่ในจิหลอ
กี่หรอเอาบ่
<laughs> อยู่เรื่อยกับคุดอยู่จิหลอก็ได้
เอาพี่น้องครับก็สิได้เดินทางต่ออีกเดี๋ยวได้พี่น้องเพราะว่าเราสิเดินทางไปเมือง เข้าสู่เมืองอาจสะพังทองเนาะเราสิไปเลาะตลาดเมืองอาจสะพังทองก่อนแล้วเราก็สิแวะ เส้นไป เมืองอาสะพรเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปติดตามบรรยากาศตามเส้นทางนำกันพี่น้อง
ซื้อหมากบัวพี่น้องเลยพอได้แกกินไปนำทาง สบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเมืองอาสะพังทองแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไป ชมบรรยากาศภายในตลาด เมืองอาจสะพังทองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาถึงเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะชม ตลาดเมืองอาจสะพังทองเนาะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด เมืองอาจสะพังทองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าเลาะเบิ่งตลาดกันเนาะพี่น้องเนาะว่า มีหยังแน่ขายเนาะ หาเลาะซื้อแนวกินก่อน ตอนนี้ฮะก็ฮอดตลาด เมืองอาสะพังทองเลยพี่น้อง อ๋อคือมาแดดแท้ หาบ่อนจอดรถก่อนพี่น้องเลยมาแดดแท้
ເຈົ້າເອີ້ນຂ້ອຍບໍ່ ຕານາງຜູ້ງາມ.
88 ກັບ 488 ເທົ່າໃດ? ເທົ່າໃດ? ຊິຊື້ອັນເລກກະຕ່າຍບໍ່?
ຈະຄົບຫົວບໍ່ລູກ? ມັນບໍ່ມັກຈ້ະນະ.
ນີ້ ฮัลโหล โอ้ นางงามเพิ่นบ่สลับนะ ยายนอไปสิได้ ฮะ
ทุกคนเนาะ บ่าวอึ่งเขยภูไท
ตอนนี้ละจ้ะ
ได้เดินทางกลับเด้อพี่น้อง สิกลับไปสู่เมืองอาจสะพอนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เข้าชมคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สบายดี